ความขี้เกียจมันมีอยู่อย่างเดียวแหละ พอเวลาให้ผลผลิตแล้วน่ะ มันเหนื่อยตอนเก็บผลผลิต อย่างพริกนี่เราลงเยอะๆนี่เราถ้าเราจะไม่จ้างเขานี่เราก็จะได้กำไรอยู่ แต่ว่าเวลาเก็บก็เหนื่อยพอสมควรนะคะ หาเพื่อนมาช่วยเก็บพริก มาช่วยเก็บพริกหน่อยค่ะ เนี่ย ขายได้นะ ได้ราคาดีนะคะ พริกกะเหรี่ยงนะคะ ขายได้ค่ะ เนี่ย เวลาเก็บนี่มันก็เหนื่อย ยิ่งถ้าเราปลูกเยอะๆนี่ เอาสักไร่หนึ่งแล้วกันเนาะ แรงคนเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ย ก็ทั้งวันเหมือนกันแหละ เก็บ เก็บด้านนี้เสร็จแล้วเหลืออีกฝั่งนี้ ฝั่งนี้ออกดอกค่ะ สองคนช่วยกัน อีกคนนึงเก็บ อีกคนนึงปรับปรุง อ่า แล้วก็ให้ปุ๋ยนะคะ ก็ ก็พัฒนาไปนะคะ อันนี้มะละกอแซม มะละกอแซม ตะไคร้ขึ้นมาเยอะแล้วก็ เอา เอา เอาตะไคร้ออกนะคะ มันถี่ไป มันเยอะไปนะคะ หรือจะเอาต้นพริกรอบดี ตะไคร้จะเอาไปปลูกไหนอ่ะ เอาไว้ข้างๆใช่ไหม ข้างๆ ข้างๆนู้นใช่ไหม ตรงกำแพงใช่ไหม ข้างๆไหน ก็จะได้ปลูกเลยแล้วนี่มันกำลังติดนี่เนาะ
ใส่ไว้ใน
อืม
ใส่ไว้ในล้อรถทำไม
อ่า ในล้อรถ เอา อันนั้นล่ะ ไอ้หน่อไม้ฝรั่งล่ะ มันก็ขึ้นอยู่เลย หรือจะเอาตัวไหนที่ไม่มีหน่อไม้ฝรั่งบ่ มันก็มีขึ้นอยู่เดี๋ยวล่ะ
ดีกว่า
เอาข้างว่ะ อืม เอออันนั้นแหละพันธุ์ฮอลแลนด์ มันมีธงเนาะ สังเกตดูนะคะ มะละกอที่เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ก็จะมีธงขึ้นมาตรงกลางใบนะคะ ตอนนี้ก็หลุมนี้เราใช้เมตรคูณเมตรเลย เราค่อยดูมาดูขนาดของต้นมันในในอนาคตนะคะ ไม่ได้โม้นะ ต้นใหญ่มาก แล้วก็ลูกดกด้วยอืม เดี๋ยวค่อยเอาปุ๋ยเคมีลงทีหลัง เอาออกนอกทรงพุ่มไปเลยเด้อ แม่นบ่ ถ้าอยู่ใกล้มันก็จะเปื่อยนะ ได้ เอาไว้ไกลๆเลย สักสองฟุตเลยนะ เออสวยเลยคันนี้ เอาเห็นเพราะถ้าสมมติว่าเราทำทุกต้นนี้สวยเลยนะนี่ มันก็จะเห็นเป็นแบบแบบเป็นทรงขึ้นมาเลยอ่ะ น้อยไปไหมหรือซ้ำนี่บอก แล้วต้นที่สอง ช่องช่วงช่วงห่างของมันก็เอาขาเหลืองใส่เข้าไปเนาะ เอาทีละแถวเนาะเออใช่ใช่ใช่เอาขาเหลืองใส่แต่ว่าทำเป็นหลุมแบบนี้น่ะ
ใช้มันรก
มันจะสวย
ใช้มันจะรก
หืม
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรนะ
ตะไคร้ต้องปลูกไว้ข้างๆ
เอาไว้ข้างๆบ่ไว้ข้างๆมันจะรอดไหมล่ะ มันจะแรงแล้วไหน
โอ้แรงแบบ
ก็ซื้อสปริงเกอร์มาไว้เยอะอยู่
มีท่อมีไอ้นี่ก็ใส่ให้
ต้องต่อต้องต่อท่อขึ้นมานะ
ต่อท่อให้มันยาวไปถึงข้างหลังเรา
โอ้ก็เอาท่อนั่นมาเอง ท่อใหญ่เอามาแค่ท่อเดียว ท่อหนึ่งหุนน่ะ
หนึ่งนิ้วเหรอ
เอามา เออหนึ่งนิ้วน่ะเอามาสามท่อ
สามท่อก็ต่อหนึ่งยาวมานี่
ว่ะต่อต่อท่อหนึ่งหุนก่อนใช่ไหมแล้วก็เอาสี่หุนเขาเข้าไปใช่ไหมเราจะเอาหัวสปริงเกอร์ไว้ตรงมุมนี้หรือว่ามุมนู้น
อืม สปริงเกอร์มันไม่ไหวเหรอ
สปริงเกอร์ไม่ไหวเอ้าไม่สปริงเกอร์เราจะทำแค่ทีละหัวเพราะน้ำเราไม่ถึง แรงน้ำเราไม่ถึง ก็คือปักปักใช่ใช่ปักเสร็จก็เอามาต่อสายฝั่งนี้ฝั่งนี้อย่างเงี้ยเราจะไม่เอาสายมาต่อเหมือนแต่ก่อนเพราะว่ามีคนแอบถอดเอาไป
ก็แบบต่อสายเสียบเอาไง บอบอเอาสายเดียว
อ่า
สายเดียวจะ ต่อไว้ตรงโน่นก๊อกหนึ่ง
อืม
ไว้ดึงไปโน่นดึงมานี่
อ่าใช่ใช่
ข้างๆแล้วตรงนู้นอีกก๊อกหนึ่ง
แบบว่าแบบว่าเวลาเวลาใจนี่ก็คือลากเอาสายยางเปลี่ยนกับสปริงเกอร์มาขยับมาหาแปลงใช่ไหมมันก็จะได้ประหยัดน้ำทีละแปลงทีละแปลงเนาะ
อืม อืม
อืม